ค่ะ เราก็จะมาเอ่อสุ่มหาแมวกัน ตอนนี้ทรายมีทั้งหมด เอ่อพันประมาณพันทองนะคะ แล้วก็กับเก้าเพชรก็ถ้าซื้อทั้งหมดจริงมันซื้อได้สามตัวแต่ว่าขอซื้อแค่สองตัวก่อนละกัน เพราะดูเหมือนว่าส่งแมวออกไปกี่ตัวมันก็จะจำกัดว่าหาของเล่นได้เท่าเท่าที่มันจะหาได้อะนะคะนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจริงๆเดี๋ยว เออทรายมีของเล่นกี่อันแล้ว หกสิบกว่าอันแล้ว แต่มา สุ่มกันหนึ่งสองสามตรึดตรึดเอ้ยน่ารัก ผูกผูกไทยด้วย โอ้โห ขออีกตัวนะหนึ่งอ้าวผิดอันหนึ่งสองสามตรึด <laughs> มีรอยที่ตาโดนใครต่อยมา โอเคเดี๋ยวส่ง ส่งอีกตัวหนึ่งไปก่อนดีกว่า อ่ะแล้วอ่ะนี่ไงโอ้เจ้าทักซิโดต้องเป็นหน้าแมวหน้าตลกจังโบตี้โบตี้ ต้องกดที่ชื่อนะลืม อ้าวอ้าวมันกดไม่ได้ โอเคตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องเพชรแล้วใช่ไหม เล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นเล่นกับน้องหน่อยเดี๋ยวน้องไม่ไปหาของให้นะคะ อ้าวออกไปหาของ ตอนนี้เหมือนเกมมีปัญหาเรื่องแอดอะเพราะว่า ดู ดูโฆษณารับของรางวัลไม่ได้แล้วอะ ก็ต้องรอให้มัน เอ่อ แมวกลับมาเอง แล้วก็เราค่อยๆซื้อเพชรไปนะคะ ค่อยๆเก็บเพชร หมดแล้ว งั้นโอเค คลิปนี้แค่นี้ละค่ะ อวดเฉยๆ อยากรู้ว่ามันจะ ลุ้นกันว่าได้ตัวอะไรบ้าง ปิดคลิปซิ